ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อ partnership ทั้ง สาม รวมกันนะครับ การจับมือของ Cardano Elrond แล้วก็ Ardana ทั้ง สาม อย่างนี้จะมีการ partner และอะไรจะเกิดขึ้นบนบล็อกเชนของ Cardano เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้ Cardano นะครับก็สร้างปาฏิหาริย์ใหม่นะครับ แล้วก็ผมรู้สึกชอบมากเลยนะครับที่เขามีข่าวตลอดนะ แล้วก็เขามีการโปรโมตตลอดว่าขั้นตอนแต่ละขั้นตอนของเขาเป็นยังไงบ้าง partner ที่ทำงานด้วยกันเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ก็จะมีนะครับ Cardano เนี่ยก็จะได้ทำการ partner อีก สอง บริษัทรวมกันนะครับ จาก สาม บริษัทเป็น หนึ่ง แพลตฟอร์ม หนึ่ง DApp หนึ่ง DeFi ฉะนั้นรายละเอียดต่างๆเนี่ยเราต้องไปติดตามในตัวคลิปด้วยกันนะครับ แต่ผมเนี่ยส่วนตัวเนี่ยผมชอบ ADA นะ แล้ว ADA ผมว่ามันเป็นเหรียญที่ยังถูกอยู่ และมันยังไปได้ไกลอยู่นะครับ ใครชอบ ADA บ้างนะครับ เราคิดว่า ADA ไปได้ไกลบ้างกดหนึ่งนะครับ คิดว่า ADA ไปไม่ได้ไกลนะครับ กดสอง โอเคนะครับ ราคา ADA ผมคิดว่าไปได้ไกลแน่นะครับ เราเห็น partner เห็นโปรเจกต์อะไรมากมายเลย รวมถึง Cardano นะ ตอนนั้น Smart Contract ยังไม่เสร็จนะครับ ก็ยังมีคนเชื่อมั่นจนราคาไปถึง เจ็ดสิบ กว่าบาทนะครับ แปดสิบ เก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็พอ Smart Contract เสร็จคนก็รอว่าโปรเจกต์จะเป็นยังไงต่อไปนะครับ วันนี้นะครับ Cardano มีการจับมือระหว่าง สาม องค์กรด้วยกัน หนึ่งในนั้นคือ Cardano Arada นะครับ แล้วก็ Elrond ดังนั้น Arada นะครับ เป็นอีกหนึ่งโทเค็นหนึ่งนะครับ หรือ Stablecoin ตัวหนึ่งที่จะเข้ามาเชื่อมระหว่าง Cardano และ Elrond Elrond นะครับ จะเป็นพวกสินทรัพย์ต่างๆนะครับ ที่อยู่บนแพลตฟอร์ม ส่วน Cardano เนี่ยจะเป็นตัวช่วยสำหรับระบบนิเวศนะครับ คือสร้างพวก เอ ไอ ระบบนิเวศต่างๆเนี่ย มันจะมาทำบนแพลตฟอร์มของ Cardano โดย Elrond นะครับ เป็นตัว DeFi หรือ DApp อีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ก็จะมีอีกหนึ่ง Stablecoin ชื่อ Arada นะครับ ก็จะมาเป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนนะครับ ใน DApp หรือ DeFi ตัวนี้นะครับ เขาก็เราก็จะเห็นนะครับว่าทั้งสามอันเนี้ย ก็จะมี Smart Contract เป็นของตัวเอง แต่การจับมือครั้งนี้เราก็จะเห็น vision ที่เหนือล้ำกว่าของ Cardano นะครับ ว่าการที่เอา partner ต่างๆเนี่ยเข้ามาร่วมกัน วิสัยทัศน์มุมมองต้องเป็นแบบเดียวกันด้วย ฉะนั้น สิ่งที่ตั้งใจนะครับ Cardano ตั้งใจว่าจะเอาสององค์กรเนี่ยมารวมเป็นหนึ่งนะครับ เป็น three in one เนี่ยตั้งใจที่จะทำให้ ระบบของ Cardano นะครับ ชัดเจนคือ การโอนค่าธรรมเนียมถูก รวดเร็วนะครับ และมีประกัน นะครับ โจทย์ของเขามาประมาณนี้เลย ฉะนั้นคนที่เข้ามาร่วมของเขาต้องเป็นแบบเดียวกันนะครับ ก็คือต้องมี มี รูปแบบการทำงานที่แบบเดียวกัน คือตั้งใจที่จะให้คนเข้ามาใช้บริการในเครือข่ายของ Cardano หรือ ADA นะครับ และก็ DApp ของเขาที่ถูกและรวดเร็วและมีประกัน โอเค เรารู้จักกัน Cardano นะครับ เราได้ทำคลิปมาตลอดเลยตั้งแต่เดือนกรกฎาสิงหากันยายนนะครับ Cardano นะครับ ก็มี Cardano Summit นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปลายเดือนกันยายนนะครับ เป็นเดือนแห่งนรกนะครับ ที่สินทรัพย์ไม่ว่าจะทั่วโลกอะไรก็ไม่สามารถไปได้ไกลนะครับ และ ADA หรือ Cardano ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เจอปัญหาเรื่องนี้ ท่านผู้ชมก็ได้ติดตามกันแล้วนะครับ ว่าหลัง Cardano Summit ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเกิดอะไรขึ้นเกิด partner มากมายนะครับ ที่เข้ามาร่วมกับ Cardano ฉะนั้นวันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่ง partner ก็คือ Elrond Elrond นะครับเป็นอะไรนะครับ Elrond เป็นเครือข่ายบล็อกเชน layer ที่หนึ่งที่มี เขาเรียกว่าอ่าเป็นมีระบบ Proof of Stake นะครับ เพราะว่ามีการปล่อยคาร์บอนอ่ะที่เป็นลบแล้วมีค่าธรรมเนียมต่ำด้วยนะครับ ฉะนั้นในช่วงเวลาที่ มีการทำธุรกรรมบนเครือข่ายเนี้ย เครือข่ายจะใช้ทางธุรกรรมนะครับ ในการทำธุรกรรมมากกว่า หนึ่งแสน รายการต่อวินาที คือสามารถที่จะรองรับธุรกรรมได้เยอะมากๆ โดยมีค่าธรรมเนียมประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์นะครับ เราลองเทียบกับ Ethereum ดูนะ กับ Solana นะครับ เหมือนกับคุณซื้อ เอ็น เอฟ ที ตัวหนึ่งอ่ะ คุณต้องเสีย ค่าแก๊สของมันเป็นจำนวนมหาศาลเลย ซื้อแค่หมื่นนะครับ เอ็น เอฟ ที บางทีอ่ะ คุณซื้อมันแค่หมื่นเดียว แต่คุณต้องเสียค่าแก๊สเป็นแสน ฉะนั้น Cardano เนี่ยจะเข้ามาแก้ไขตรงนี้นะครับ จะเข้ามาแบ่งเค้กของ Ethereum ตรงนี้ได้มากพอสมควรเลยนะครับ ค่าธรรมเนียมถูกรวดเร็วครับ เราก็จะเห็นว่า Cardano เอาจริงแน่ทำแน่นะครับ เหมือนกับคุณเนี่ยไปซื้ออยากได้ช็อกโกแลตอันหนึ่งนะครับ ในร้านเค้กอันหนึ่งเนี่ยนะครับ แล้วคุณไปซื้อเหมือนกับเปรียบเทียบกับ เอ็น เอฟ ที ร้านช็อกโกแลตบางทีนะครับ มันก็คุณต้องใช้เวลาในการเดินทางนะครับ ใช้น้ำมัน พอคุณเดินทางใช้น้ำมัน คุณก็ต้องเสียค่าน้ำมันรถนะครับ ถ้ามันอยู่ไกลนะนะครับ ก็เหมือนกับค่าแก๊สนั่นแหละนะครับ พอเวลาคุณเสียเนี่ยคุณต้องการของอะไรต่างๆเนี่ยคุณจะครอบครองมันเนี่ย คุณก็ต้องเสียค่าแก๊สค่าธรรมเนียม ก็เหมือนเปรียบเสมือนคุณไปซื้อเค้กหรือร้านทองเนี่ย คุณต้องเสียค่าน้ำมันนะครับ ในการเดินทางนะครับ ซึ่งไร้ประโยชน์มาก งั้น Cardano เลยตัดสินใจว่าเอาอย่างนี้สิ ฉันเนี่ยเป็นส่วนแบ่งของ Ethereum ได้ดีนะนะครับ เขาเลยตัดสินใจที่บอกเลยว่าวิสัยทัศน์ของเขาคือค่าธรรมเนียมถูกรวดเร็วนะครับ กะจะแบ่งชิงเค้กจาก Ethereum ได้เลย และผมเชื่อว่าชิงได้แน่นอนนะครับ และเป็นจำนวนเค้กที่ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว โอเคมาต่อนะตัว Elrond เนี่ยนะครับ เขามีโทเค็นตัวของเขาเองนะครับ เขามีโทเค็นชื่อว่า อี จี แอล ดี นะครับ โทเค็นตัวนี้มีอุปทานนะครับจำกัดและลดลงเรื่อยๆนะครับ คือโทเค็นเนี่ยเขามีการเผานะ มีการเผานะครับ แล้วก็มีการจำกัดจำนวนของ อี จี แอล ดี นะ ของ Elrond นะครับ เครือข่ายเนี้ยนะครับ ฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าในไม่ช้า Elrond นะครับ หรือ จี แอล ดี G อี จี แอล ดี เนี่ย มันจะมีจำนวนลดเรื่อยๆ ถ้าเกิดใครจะมาใช้ DApp หรือ DeFi ตัวเนี้ยของ Cardano นะครับ แล้วมาซื้อเหรียญเนี่ย ก็คุณเตรียมตัวได้เลยว่าคุณรวยแน่ๆนะครับ เพราะมันมีจำนวนจำกัดนี้นะครับ และก็มันน่ะก็มีความปลอดภัยนะ มีการรับประกันนะครับ ที่ถ้าเกิดคุณเข้ามาใช้ในข้อมูลของเขา เข้ามาบนแพลตฟอร์มของเขา เขาจะมีประกันให้กับคุณนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันมีคุณสมบัติ มีความปลอดภัยที่องค์กรเป็นคนรับรองเอาไว้นะครับ ฉะนั้น Elrond เนี่ยก็มีบล็อกเชนเป็นพื้นฐานมากมายนะครับ รวมถึงนวัตกรรมมากมายที่พยายามที่จะทำให้นวัตกรรมเหล่านี้ไปด้วยกันนะครับ เขาก็มีอย่างเช่น Adaptive นะครับ State Shading นะครับ และ Algorithm Proof of Stake ด้วยนะครับ อย่างที่ผมบอกคือ Proof of Stake เนี่ยมันคาร์บอนมันติดลบนะครับ แล้วก็การทำธุรกรรมเนี่ยมันถูกและรวดเร็วนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีการปรับขนาดนะครับ โดยเฉพาะจำนวนบล็อกอะที่ดีด้วยมีประสิทธิภาพ ส่วนอีกตัวนึงนะครับ ชื่อ Ardana นะครับ ก็เป็นศูนย์กลาง Stablecoin ของ Cardano นะครับ ก็คือเป็น Stablecoin ของ Cardano ตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นองค์กรลูกนะครับมากกว่านะครับ มีเงินสกุลของตัวเองน่าจะพึ่ง Cardano เนี่ยมาพอสมควรแล้วนะครับดังนั้น ตัวนี้นะครับก็จะเปรียบเหมือนอ ตัวใช้นะครับในการรับประกันสินทรัพย์ต่างๆของ Cardano นะครับบนแพลตฟอร์มของ Cardano นั่นเอง นะครับ ก็ Ardana นะครับก็สามารถที่จะ cross ข้ามไปของ Cardano ได้นะครับ แล้วก็ cross ข้ามของ Elrond ได้เหมือนกันนะครับ ที่เป็นตัว DApp ของ ทั้งสองฝั่งนะครับ สรุปแล้วนะครับ มีอะไรบ้างที่น่าสนใจในคลิปนี้ไม่ว่าจะเป็น Elrond นะครับ ซึ่งเป็น อ่า DeFi ตัวหนึ่งเป็นระบบบล็อกเชนตัวหนึ่งนะครับ ที่จะเข้ามาทำงานร่วมกับ Cardano นะครับ ที่จะสร้าง DApp เป็นของตัวเองนะครับ Elrond เนี่ยก็มีดีหลายอย่างเป็นทั้ง Proof of Stake นะครับ มีจะมีการเผาเหรียญนะครับ มีโทเก้นชื่อ อี จี แอล ดี จะเป็นสินทรัพย์ตัวหนึ่งนะครับ ที่จะเข้าไปเก็งกำไรใน DApp หรือ DeFi ตัวใหม่ของ Cardano Ardana นะครับ จะเป็น Stablecoin ที่จะผูก โยงเข้าไปในนั้นด้วยนะครับ ฉะนั้น Cardano ก็จะมีการ cross ข้ามเชนกันระหว่าง Smart Contract สาม Smart Contract นะครับ ที่จะเกิดขึ้น ฉะนั้นวันนี้เราก็ติดตามข่าวสารของ Cardano นะครับ ว่า Cardano หรือ ADA ไปได้ไกลแน่ๆ คุณว่าถ้าเกิดมีการ cross ข้ามสามองค์กรนี้ด้วยกันนะครับ มันจะ เป็นสิ่งดีหรือไม่นะครับ ถ้าดีนะครับกดสามนะครับ ไม่ดีกดสี่นะครับ แต่ไม่ว่าอย่างไรนะครับ ก็สามารถที่จะเห็นนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงของ Cardano เนี่ย เขาไม่ได้หยุดแค่การเป็นตัวของเขาเอง แต่เขาร่วมกับ แพลตฟอร์มต่างๆนะครับ รวมถึง Smart Contract หรือว่า DeFi หรือว่า Blockchain นะครับ เครือข่ายเจ้าอื่นๆเนี่ย ที่มีวิสัยทัศน์แบบเดียวกัน และมีการทำงานแบบเดียวกันนะครับ เพื่อจะทำให้คนที่เข้าถึงเนี่ยมันจุใจนะครับ มันชอบใจนะครับ แล้วก็เป็นแฟนคลับหรือเป็นสาวกของ Cardano เลยนะครับ ก็การอัปเดตข่าวนะครับ การ cross ข้ามระหว่าง Chainlink เนี่ยนะครับ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้แหละ สำหรับใครนะครับที่ ติดตามด้วยกันนะครับ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีทั้งหมด สี่ ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่ม Line กลุ่มนะครับ เรามีกลุ่ม ADA นะครับ เฉพาะเลยของ Cardano นะครับ ก็สามารถเข้าไปคุยได้นะครับ สี่ร้อย คนหมดคือจบเลยเท่านั้นเองนะครับสำหรับวันนี้นะ ในกลุ่มนั้นนะครับ ใครอยากจะเข้าแนะนำให้ทักมาที่เพจ แล้วผมจะส่งลิงก์ให้ นะครับ เพราะลิงก์เนี่ยจะช่วยท่านในการลงทุนด้วยกันนะก็ลองเข้าไปคุยกับเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่ม เอ ดี เอ เอานะ โอเคสำหรับวันนี้เรามีอีกกลุ่มนะครับ กลุ่ม Signal นะครับ กลุ่ม Signal เนี่ยก็ทั้งตลาด spot ตลาด future การซื้อขายรายวัน ลองเข้าไปในกลุ่มดูนะครับ ก็เป็นสปอนเซอร์ของเรา ก็ลองเข้ามาขอในเพจหรือ Facebook เอาละกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณมากๆ และผมหวังว่า Cardano ADA จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ Coin Signal กลุ่มที่บอกถึงการซื้อขายการเข้าซื้อในราคาที่เหมาะสมเพื่อให้ได้กำไรมากที่สุด ทั้งตลาด spot และ future รวมถึงมีการอัปเดตข่าวสารของ Bitcoin ใครสนใจผมยืนยันนะครับให้รีบเข้า เพราะว่าตอนนี้ในกลุ่มสามารถเข้าได้ฟรีอยู่ และตอนนี้เราก็ใส่ description ใต้คลิปนะครับ เราก็ไปหาลิงก์กันได้เลยและ คิว อาร์ code ตรงนี้